เจริญพร วันนี้จะมาแชร์มุมมองที่ทำให้เรากล้าที่จะผิดพลาด มุมมองที่ทำให้เราเอาชนะความรู้สึกกลัวความผิดพลาด หลายต่อหลายครั้งเราจะเห็นใครบางคน หรือแม้ตัวเราเอง กลัวที่จะผิดพลาดเลยไม่กล้าทำใช่ไหม หรือบางทีอาจจะพลาดมาสักครั้งสองครั้ง แล้วก็เลิกเลย เพราะความผิดพลาดมันทำให้เรารู้สึกแย่ใช่ไหม รู้สึกเป็นทุกข์ รู้สึกไม่สบายใจ อาจจะดูถูกตัวเอง ด่าว่าตัวเอง หรือรู้สึกเสียหน้า ขาดความมั่นใจตัวเอง ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะมั่นใจ อาจจะมีความสุข อาจจะมีความภูมิใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง แต่พอได้ผิดพลาดขึ้นมา เราก็เริ่มไม่แน่ใจ เริ่มสงสัยตัวเองว่า เอ๊ะ ที่ทำได้ครั้งก่อน มันฟลุกหรือเปล่านะ มันบังเอิญหรือเปล่า บังเอิญมีคนช่วย บังเอิญสถานการณ์มันพร้อม บังเอิญมันได้จังหวะดี คือสงสัยในตัวเอง ซึ่งมันทำให้เราไม่กล้าลงมือทำในครั้งต่อไป ใครบางคนขับรถแล้วประสบอุบัติเหตุ เลิกเลย <laughs> เลิกขับเลยทีนี้ สอนอย่างเดียวอย่างนี้เป็นต้น ใครบางคน อาจจะพูดต่อหน้าธารกำนัลใช่ไหม พูดหน้าห้อง หรือพรีเซนต์ในที่ประชุม หรือเป็นตัวแทนเจ้าภาพกล่าวต้อนรับผู้มาร่วมงาน หรือต้องทำอะไรบางอย่างที่ต้องแสดงออกต่อหน้าผู้คน แล้วมันพลาด พลาดยังพอว่าพวกมาแซวอีก พูด พวกมาพูดซ้ำเติมอีก รู้สึกแย่จริงๆใช่ไหม เลยไม่กล้าที่จะแสดงออกอีกเลย นับตั้งแต่นั้นมา ไม่ว่าประสบการณ์ชีวิตมันจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ ซึ่งทำให้เรากลัวความผิดพลาด มันก็จะเป็นผลทำให้เราไม่เติบโตไม่ก้าวหน้า เอาเข้าจริง คนทุกคนที่ประสบเลยในชีวิต ที่ก้าวหน้า ที่ยืนหยัดได้ พูดง่ายๆคือเติบโตได้นี่แหละ เราล้วนแต่ต้องผ่านกระบวนการผิดแล้วผิดเล่า ผิดแล้วผิดเล่า บ่อยครั้ง พูดง่ายคือไม่ต้องกลัวการผิดพลาด แล้วทำยังไงไม่กลัวล่ะ วันนี้เสนอแง่มุมอันหนึ่ง แทนที่เราจะเรียกว่าเป็นความผิดพลาด เราเรียกเสียใหม่ดีไหม ว่ามันคือการเรียนรู้ แทนที่บอกว่าเฮ้ย เมื่อกี้ ฉันทำพลาดว่ะ พูดใหม่ว่า เฮ้ย เมื่อกี้ ฉันได้เรียนรู้อีกแล้วว่ะ <laughs> ต่างกันไหมโยม อาจจะพูดอะไรบางอย่างพลาดไปใช่ไหม แล้วพอ พลาดแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าอ๋อตรงนี้มันพลาดก็ต้องลองวิธีการอื่นใช่ไหมรู้ว่าวิธีการนี้ไม่ work ละ ตอนที่มาเริ่มฝึกภาษาอังกฤษใหม่ๆเมื่อไม่กี่ปีมาเนี่ยนะ มีอาจารย์ท่านหนึ่ง สอนภาษาอังกฤษ เขาก็พูดภาษาอังกฤษคล่องนะ พอมีลูกศิษย์มาเนี่ยซึ่งก็เป็นลูกศิษย์เขาด้วยเนี่ยแนะนำให้รู้จักว่าเนี่ย อาจารย์ท่านนี้สอนภาษาอังกฤษนะ พระอาจารย์พูดภาษาอังกฤษเขาสิอาตมาก็พูดเลย พอพูดเสร็จแล้วเนี่ยก็ห่างจากเขาไปสักแป๊บหนึ่งเนาะ ลูกศิษย์ก็มาเล่าให้ฟังว่าอาจารย์ท่านนั้น บอกว่าพระอาจารย์พูดผิด <laughs> เออผิดก็ผิดแล้วไงเหรอ มันต้องผิดเป็นธรรมดาถูกไหมล่ะ แทนที่ใช้คำว่า fluency fluency กับกลายเป็น friendly friendly คือ สลับกันคือผิดพลาดแล้วไงเหรอ เราให้ความสำคัญว่ามันผิดพลาด แต่เราเปลี่ยนสมัยว่าอ้าวรู้แล้วล่ะกรณีแบบเนี้ยต้องใช้การ fluency fluency เราเรียนรู้อย่างนี้แล้วก็ครั้งต่อไปเราก็ ทำได้ถูกต้องขึ้น หรือบางครั้งเราล้มเหลว แทนที่เราจะพูดคำว่าเฮ้ยฉันล้มเหลวอ่ะ พูดสมัยว่าเฮ้ยฉันได้ก้าวหน้าไปอีกขั้นแล้วนะ เพราะอะไรเพราะการล้มมันเกิดจากการที่เราเดินไปข้างหน้าถูกไหม เราถึงได้ล้มลง ถ้าอยู่เฉยๆมันเรียกว่าล้มหรอก <laughs> มันเรียกว่าไม่ได้ไปไหนเลยมันแค่นั่งพัก แต่คนที่ล้มคือเดินไปข้างหน้าแล้วล้ม แต่ขอให้ทุกครั้งที่ล้มเนี่ย หยิบอะไรติดไม้ติดมือออกมาบ้าง อย่างน้อยก็ล้มไปข้างหน้าไม่ใช่ล้มข้างหลัง ซึ่ง ทุกความล้มเหลวอ่ะ มันขยับใกล้ ความก้าวหน้าหรือความสำเร็จ ขึ้นเรื่อยๆ ลองเดินเดินไปใช่ไหมเราล้มโครมอย่างเงี้ย ลุกขึ้นมามันก้าวต่อไปได้ ขออย่างเดียว อย่าอยู่ตรงนั้นนานนัก ล้มเหลวไม่ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์เรื่องการเรียน มีลูกศิษย์คนหนึ่งเล่าเล่าให้ฟังว่า เขาเคยมั่นใจตัวเองเนาะเขาเป็นเด็กที่เรียนเก่ง สอบได้ วิชานั้นวิชานี้ได้เกรดสี่มาเป็นประจำ แล้วเขาก็คิดว่า เราเก่งแล้ว ไม่ต้องอ่านหนังสือหรอก ตอนนั้นอยู่ม สี่ ไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะก็ทำได้ ปรากฏมีวิชาวิชาหนึ่งที่เขาอ่านหนังสือน้อยเนี่ย ทำคะแนนได้ไม่ดีตามเป้า รู้สึกผิดหวัง รู้สึก แย่กับตัวเอง แต่เขาได้ถอดบทเรียนให้อาตมาฟังว่า เขาได้เรียนรู้ว่าที่ผ่านมา ที่ทำคะแนนดีเพราะว่าเตรียมตัวดี และไม่ประมาท แต่ตอนม สี่ นี่คือประมาทคิดว่าเองฉลาดไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะก็ได้ และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็ตั้งใจเรียนขยันเรียน ผลการเรียนก็ดี ในระดับที่น่าพึงพอใจ ซึ่งตอนนี้เขาเรียนปีสองไปแล้ว ไม่ใช่ปีสองธรรมดา เป็นปีสองที่ได้ทุนการศึกษา จากสมเด็จพระเทพด้วย ซึ่งซึ่งตอนนี้ก็เรียกเป็นสมเด็จพระกนิษฐาใช่ไหมสมัยนั้นเรียกว่าสมเด็จพระเทพ เพราะว่า มีประสบ กับความล้มเหลว คือได้ประสบความล้มเหลว และ เรียนรู้มัน แต่ถ้าครั้งนั้นเขาประสบความล้มเหลว เขาก็ยังคงประมาท คิดว่า เออนะไม่ต้องอ่านเยอะหรอกฉันเก่งฉันฉันฉลาด มันมีเหตุปัจจัยของมัน ใช่ไหม หรือถ้าเราประสบความเจ็บปวดบางอย่าง ในแง่หนึ่งเราจะมองได้ไหมว่า มันคือ ความแข็งแกร่ง หลังจากเราหายเจ็บหายป่วยใช่ไหมเราก็กลับมาแข็งแกร่งได้อีก หรืออาจจะมองว่าเป็นบทเรียนให้เราได้รู้ว่าเรายังอ่อนแอนะ อย่างเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้พาเด็กไปทำกิจกรรม ไปเล่นนั่นแหละนะ <laughs> พากันไปวิ่งเล่นนะ ไปเล่นที่สวนสาธารณะใกล้ๆวัดแล้วก็ให้เขาวิ่งแข่งกัน แล้วก็มีเด็กบางคนที่วิ่งเร็วมากนะ ในขณะเดียวกัน เด็กบางคนก็วิ่งไม่ไหว จะรอบเดียวก็จะตายแล้ว แต่ว่าทำไมบางคนถึงวิ่งได้เร็ว เพราะเขาวิ่งเป็นประจำ เขาเคลื่อนไหว เขาทำกิจกรรมเป็นประจำ จึงแข็งแรง วิ่งมากก็เจ็บปวดมากใช่ไหม เหนื่อยมากลำบากมาก แต่เพราะการวิ่งที่เหนื่อยที่เจ็บที่ลำบากบ่อยๆนี่แหละ ทำให้เขาแกร่ง ทำให้เขาสามารถวิ่งได้เร็ว ก็ได้รับรางวัลไป ส่วนคนไม่ค่อยออกกำลังกาย ไม่ยอมเจ็บปวด ไม่ยอมเหนื่อย วิ่งไม่ถึงรอบ ก็ไม่ไหวแล้ว เปลี่ยนเป็นเดินนะ <laughs> ต้องนั่งพักอยู่เป็นต้น เพราะอะไร เพราะไม่ยอมเจ็บปวด จึงไม่ได้แข็งแกร่ง ความเจ็บปวด จากการลงมือทำ มันทำให้เราแข็งแกร่ง และด้วยความแข็งแกร่งมันทำให้เราประสบความสำเร็จด้านต่างๆ คือแทนที่จะพูดคำว่าฉันกำลังเจ็บปวด เราบอกว่าฉันกำลังจะแข็งแกร่งขึ้น ฉันกำลังจะก้าวหน้าขึ้น ในวันที่เราอกหัก แทนที่บอกว่า ฉันอกหัก เขาทำให้ฉันอกหัก พูดเสียใหม่อย่างนี้ดีไหม ว่า ฉันได้เรียนรู้เรื่องความรัก เพิ่มขึ้น <laughs> มันต่างกันไหมโยม เจอเรื่องเดียวกันนะ แต่พูดต่างกัน ความรู้สึกมันจะคนละโลกเลย แทนที่รู้สึกว่าผิดหวังย่ำแย่ ในวันที่ใครบางคนเดินจากเราไปใช่ไหม บางคนก็โทษตัวเองว่า ฉันผิดตรงไหน ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องทิ้งฉันด้วย ฉันสูญเสียเขาไปอย่างเงี้ย พูดสมัยว่า เขาอ่ะ สูญเสียฉัน ที่รักเขาจริง <laughs> และดีใจที่กลับมาโสดอีกครั้งหนึ่ง ดีใจที่กลับมาอิสระอีกครั้งหนึ่ง มีสิทธิ์จะเลือกใหม่ได้อีก ก่อนหน้านี้อยู่ด้วยกันมันไม่มีอิสระใช่ไหม ไม่มีสิทธิ์เลือก ถ้าเลือกก็รู้สึกว่าผิด เพราะอะไร เพราะมีเขาอยู่ แต่วันนี้เขาจากไปแล้ว จะอาจจะอาจจะจากไปเพราะว่า ตายจากกัน หรือเดินจากไปก็แล้วแต่ ก็กลับมา รับโอกาส ตระหนักถึงโอกาสว่าจะมีโอกาสได้กลับมาเลือกอีกครั้งหนึ่ง เว้นแต่ว่าไม่ได้อยากเลือกใครแล้ว แต่บางคนเนี่ยพอมีคนคนในชีวิตทิ้งไปใช่ไหมพวกนี้อกหักไว้กัน อกหักปั๊บไม่เอาแล้วผู้ชายมันเลว บางคนก็ผู้หญิงมันเลว เลิกเลิกเลิกมีแฟนเข็ดแล้ว ไม่เอาแล้ว อยากบวชอย่างเงี้ย อยากเข้าวัด อยู่ไม่นานก็กลับไปที่เดิม เพราะอะไร เพราะมันไม่ได้ตระหนักความจริง คือไม่ได้ตระหนักความจริงว่า ความเบื่อหน่าย หรือการที่แบบจะเลิกได้จริงๆเนี่ย มันต้องอาศัยอะไรมากกว่าแค่ความทุกข์ใจ หลายต่อหลายครั้งใครบางคนมาอกหักใช่ไหมมีคนอกหักมาบวชที่วัดอย่างเงี้ย กะว่าจะบวชยาวๆแต่เผอิญไปเจอใครบางคนเข้าให้ประทับใจเอ้าง่าย ซึกอย่างเงี้ย อาจจะเจอผู้ปฏิบัติด้วยกันหรือบางทีอาจจะเจอพระในวัด <laughs> ประทับใจกันก็พากันออกไปเป็นต้นก็มีให้เห็นอยู่ ทั้งๆที่เข้ามาด้วยความอกหักใช่ไหมเสียใจ แล้วก็กอดความเสียใจไว้ คิดว่าจะเสียใจไปนานๆคิดว่าจะไม่เอาใครละจะมาบวชชีหรือแม้กระทั่งบวชพระนานๆด้วยความอกหัก เสียอกเสียใจ แต่ไม่ทันไรอ่ะมันก็ พอทำใจได้ ก็สร้างใหม่ได้ก็หาใหม่ได้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเจ็บปวดให้มองว่ามันคือการ เข้มแข็งขึ้นอีกระดับหนึ่ง ให้เราพูดว่าเอ้ยมันคือความเข้มแข็งของเรานะมันคือโอกาสที่ทำให้เราเข้มแข็งนะ เราพร้อมจะปล่อยวางไหม เราพร้อมจะไปต่อไหม นะ ผิดให้มาก เราจะได้เติบโต มากขึ้น ถ้ายังผิด ไม่มากพอ อย่าบอกใครว่าฉันทำหมดแล้ว ฉันทำทุกอย่างแล้ว หลายต่อหลายครั้งเนี่ยเวลาจะสร้างความสำเร็จในชีวิตเนี่ย มัวแต่คิดว่าฉันทำนู่นทำนี่แล้วเนี่ย ถ้าต้องการความสำเร็จ แทนที่เราจะบอกใครต่อใครว่าฉันทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วมันยังไม่สำเร็จ เราควรจะบอกว่า มีอะไรที่ฉันจะทำได้อีกไหม แทนที่กังวลใจกับความ ล้มเหลวหรือโอกาสที่มันจะล้มเหลว โอกาสที่มันผิดพลาด แต่ควรใช้เวลานั้น มามองหาช่องทางโอกาสที่เราจะสร้าง ความสำเร็จ หรือถ้าคาดว่ามันจะอาจจะมีอะไรบางอย่างผิดพลาดไปก็เตรียมพร้อม ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดแล้วกันเนาะเมื่อกี้ลูกศิษย์คนหนึ่งก็มาปรึกษา ว่าเขากำลังเตรียมของ ที่จะแจกในวันงานนี่แหละ แล้วมันอาจจะมาส่งไม่ทัน นะสั่งของทาง Lazada อะไรเสีย แล้วก็กังวลใจว่าของมาไม่ทันวันงานทำไงดี เขาจะต้องลาออกไปไปรับของที่บ้านแล้วมาที่วัดนะอย่างเป็นต้น ก็เลยบอกเขาปล่อยวางกัน ทำใจก่อน นิ่งๆก่อน มันมีช่องทางเยอะแยะเลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทิ้งงานตรงเนี้ยไป อาจจะจ้างวินมอเตอร์ไซค์หรือจ้างใครไปรับก็ได้ หรือจ้างคนที่นั่นมา เอามาส่งก็ได้ หมายถึงคนแถวบ้าน หรือไหว้วานคนที่มาร่วมงานไปรับของแทนเราก็ได้ มีช่องทางมากมาย หรือแม้กระทั่งให้พนักงานส่งของมาส่งที่นี่ก็ได้ อยู่ที่การต่อรอง อยู่ที่การสื่อสาร อยู่ที่การสร้าง แต่ก่อนอื่นต้องมีสติก่อน ไม่จม อยู่กับสถานการณ์ตรงนั้นน่ะ ซึ่ง จากหลักการที่พูดตั้งแต่ต้นเนาะ เราอาจจะเปลี่ยนคำว่า เฮ้ย ถ้าฉันเจออุปสรรคนี้ขึ้นมา ฉันทำไงดีอย่างเงี้ย เปลี่ยนเป็นว่า ถ้ามันเจอแบบทดสอบนี้ ฉันจะทำยังไงดี ต่างกันไหมโยม หรือแบบฝึกหัดก็ได้ มันดูดีขึ้นเยอะเลยนะ เฮ้ย มันเจออุปสรรคอะไม่ไหวแล้ว ไม่อยากสู้ใช่ไหม พอเจออุปสรรคเรารู้สึกมันติดตัน มันไปต่อลำบาก แต่ถ้ามันเป็นแบบฝึกหัด มันก็ง่าย มีพี่คนหนึ่งเพิ่งเล่าให้ฟัง จากเดิมเขามีแค่บริษัทบริษัทเดียว ตอนนี้เขาทำอะไรหลายอย่างเลยนะ กลายเป็นว่าเขามีบริษัทที่อยู่ในการดูแลถึง สิบสอง บริษัท และ สถานการณ์ก็เข้ามาใช่ไหม ยิ่งสถานการณ์ ลูกน้องลาออกพร้อมกัน มีปัญหานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย สิ่งที่เขารับมือจัดการก็คือว่า มีอะไรต้องทำก็ทำ มีอะไรต้องแก้ก็แก้ แล้วเขามองว่ามันคือเกม มันพลาดได้ มันพังได้ มันมีปัญหาได้ เวลาเล่นเกมเป็นไงโยม ใครมีประสบการณ์เล่นเกมบ้าง พอมันพังมันพลาด มันแพ้ขึ้นมาทำไง ก็แค่เล่นใหม่ถูกไหม ถ้าเรามองทุกอย่างในชีวิตของเราว่าเป็นเกม พลาดก็เรื่องปกติ อย่างพี่คนนี้เขามีบริษัท สิบสอง บริษัท มันก็โอกาสพลาดเสมอๆแหละ ล่าสุดเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เอง โรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่ง ซึ่งเขาทำสัญญาร่วมกันกับพี่คนนี้ บอกเลิกสัญญา พนักงานที่อยู่ในการดูแลของเขาเนี่ย ไม่มีงานทำ ทำไงอ่ะคนยังมีอยู่ใช่ไหมแต่งานไม่มีแล้วอ่ะ คือไม่มีที่ พื้นที่ให้เช่าแล้วในโรงพยาบาลนั้นเขายกเลิก ก็มองดูว่ามีทางไหนเป็นไปได้บ้าง ก็ไปติดต่อหาที่ ปรากฏว่า จากหนึ่งคลินิกเนี่ยกลายเป็นสองคลินิกเลย นี่ไม่ไปหาที่ใหม่ แล้วดีกว่าเดิมตั้งสองที่ ภายในเดือนเดียวสามารถสร้างคลินิกสองสาขาเลย เห็นไหมมันกลายเป็นโอกาสสำหรับเขาเพราะเขามองว่ามันแค่เกม เพราะฉะนั้น ล้ม พลาด ผิด หรือมีปัญหา ก็แก้ไปไปทีละเปลาะ นั่นแหละชีวิต นะท้ายสุดนี้ เห็นทุกคนเกลาขอทุกท่านมีความสุข อยู่กับชีวิต ผิดให้มาก เพื่อเราจะเติบโตมาก เจริญพร